คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeMyMint Official ค่ะ วันนี้อยู่กับช่วงรีด้วยดี วันนี้นะคะ มิ้นจะมา reaction MV ค่ะ เป็น MV ของ bnk48 กันอีกแล้วนะคะ เพลงหลักมาแล้ว เพลงรองจะไม่มาได้ยังไงนะคะ เป็นชื่อเพลงว่า Hashire Penguin ค่ะ หรือว่าวิ่งไปสิเพนกวิน ถ้ามินออกเสียงผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพลงนี้มีคุณไข่เป็น center ของเพลงนี้เองค่ะ แค่นึกถึงเพนกวินก็จะนึกถึงคุณไข่ใช่ไหมล่ะคะ นั้นเราไปดู MV กันสิว่า จะเป็นเพนกวินที่น่ารักของคุณไข่หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ มีชุดน่ารัก เชื่อท่านี้ <laughs>
ตัวตนของเธอที่เป็นเธอเป็นคนแรกก่อน
อุ๊ยน่ารักอ่ะชอบสี MV แบบเนี้ย
หลง รักเธอเท่านั้นก็คือแต่ฉัน
มันดูเป็นแบบพาสเทล
แต่ก็
อุ้ยจะจัง
มากมายที่ชอบตัวเธอพร้อมแข่งกันไปฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เธอรู้ใจ
โม นี่มิวนิก
ทุกคนเป็นเพื่อนกัน
จีจี้นะ
และสนิทเพียงไหน ให้กันฉันก็เหนื่อยใจ
<laughs>
ทำยังไง
น้องน่ารักทุกคนเลยอ่ะ
ก็และยังคงไม่พลั้งปากอึดอัดใจพูดไปก็ลำบาก
เฮ้ยน้องนิว เอาตีกันแล้วลูกอ่ะ
เปรียบดังนกเพนกวินที่แอบเฝ้าดูเธอจากฝูง วิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมแบบนี้ต้องเป็นกันวิ่งไปสิเพนกวินเพราะเธอยังไม่ขยับคงไม่นับ
เป็น MV ที่เหมาะกับทุกคนมากๆเลยอะค่ะ
วิ่งไปสิเพนกวินมีเส้นชัยไปให้ถึงคนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่คือความชนะ ได้ที่หนึ่ง เป้าหมายต้องไปให้ถึงจะยากเพียงใด
เขามีจุดสังเกตอันไหนอะคะว่าเป็นแบบพรีเซนเตอร์
ไม่มีใครที่ต่างกันไป
ว่าชุดมันคล้ายกันน่ะ
ฝ่าฟันเพื่อพ้นจากใครๆจะถึงดินแดนในใจของเธอไม่ง่ายเท่าไร แต่ละคนเหมือนกันทั้งนั้นต่างสไตล์ที่จุดเดียวกันแค่ขอให้หัวใจยังเป็นตัวแค่เท่านั้นก็พอ
คุณออมนี่กลมกลืนกับเด็กๆมากเลยนะคะ
เรายืนบนพื้นดิน
มีนะ
อีกด้านคือความฝันเฝ้ามองคงไม่เกิดอะไร
นี่น้องจี๊บเหรอ สวยมากน้องจี๊บน่ารัก
เลยเธอ
นี่
นั้น
โตเป็นสาวแล้วลูก
ว่ายน้ำเราทำได้สบายเดินเท้าเราทำได้ง่ายได้
อันนี้น้อง ที่ CGM ไหมอ่ะใช่ไหม
ก็ไม่รู้ทำไมวิ่งแค่
มิ นขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ค่อยรู้จักชื่อของน้องๆ CGM
นี้ เรา ทำได้ไหว วิ่งไปเลยเพนกวินมีความเป็นไปได้ไหมอีกไม่นานก็ได้รู้เพียงลืมคำว่าแพ้ไปวิ่งไปเลยเพนกวินเผยตัวตนและมั่นใจถ้าไม่เชื่อในตัวเราแล้วจะเหลือค่าใดวิ่งไปเลยเพนกวินเธอบินไปแล้วใช่ไหมเมื่อหมดว่าเธอก็วิ่งอยู่ประจำแต่เธอนั้นแค่จำไม่ได้
เพราะจำไม่หมด น้องสตังค์ น้องไม้ <coughs> เนี่ย น้องชื่อ อะไรอะ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกมิ้นที
ขนาดฟ้ายังบินขึ้นไว้จะกลัวอะไร
น้องก่อนน่ารัก กว่าจะได้เทปแบบนี้คือกระโดดกันเหนื่อยเลยเปล่า
อย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมเป็นไงต้องเป็นกันวิ่งไปสิเพนกวินเพราะเธอยัง
อ้ายตัวเพนกวิน
คงไม่นับหนึ่งสักทีแล้ววิ่งไปให้
มิสเตอร์เพนกวิน
วิ่งไปสิเพนกวินมีเส้นชัยไปให้ถึงคนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่ที่คนชนะได้ที่หนึ่ง เป้าหมาย
เหมือนแบบวิ่งวิ่งไปด้วยกันน่ะ
จะยากเพียงใด
วิ่งไปสิเพนกวิน <coughs> เป็น MV ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เหมาะสมกับ น้องทุกๆคนใน MV มีตอนท้ายอีก
มีความเป็นไปได้ไหมอีกไม่นานก็ได้รู้เพียงลืมคำว่าแพ้ไป
น้องซัดจังนี่น้องอยู่จำได้ว่าน้องอยู่ BNK ตั้งแต่น้องอายุเท่าไหร่นะมินไม่แน่ใจแต่คือตอนนั้นยังแบบเด็กๆอ๋อน้องพิมพ์เนี่ยมีชื่อคือละน้องพิมพ์
แต่เธอนั้นแค่จำไม่ได้
มีสอน
ขนาดฟ้ายังบินขึ้นไหวจะกลัวอะไร
ผักขม มิโอริ น้องนิว แลมโบ <laughs> แล้วจ้า คือมินจะบอกว่าเป็น MV ที่ มินชอบ MV แบบนี้นะคะเพราะเป็นความชอบส่วนตัวเนาะที่เป็นแบบชอบสีแบบพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยใน MV อ่ะมันดูแล้วมันแบบสดใสดีแล้วก็ ความหมายของเพลงมินแค่ รู้ว่าเหมือนวิ่งไปด้วยกันอะวิ่งไปสีเพนกวินอะวิ่งไปด้วยกันวิ่งไปกับเราอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ มินจะมีแบบขอ ติอย่างหนึ่งก็คือ คลิปนี้จะเริ่มแบบตินิดนึงละเพราะว่า มิ้นท์อะอยากจะให้ที่แบบ center อะชุดน้องอะจะให้แบบเด่นกว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้เด่นกว่าไปกว่า member ทุกๆคนในนั้นแต่คืออยากให้แบบ เนี่ยถ้าสมมติอะมิ้นท์อะไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนนะคะว่าใครเป็น center เพลงนี้ก็จะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะใครนะเป็น center เพลงนี้เพราะว่า ชุดน้องทุกคนในเนี้ยคือเหมือนกันหมดเลยอะ ทั้งแม้กระทั่งคุณไข่ที่เป็น center นั่นเองคือเหมือนกันหมดเลยซึ่งแตกต่าง กับ MV ซิงเกิลหลัก นั่นก็คือที่น้องเจนเป็นคือชุดของน้องเจนอะมีความแตกต่างจากคนอื่นคือรู้เลยว่าคนเนี้ยคือ center อะไรเงี้ยคืออยากจะให้แบบ BNK ช่วยปรับปรุงตรงนี้นิดนึงถึงเขาจะเป็นซิงเกิลรองนะคะก็ ควรที่จะให้ความสำคัญกับเขานิดนึงเนาะก็คือ อยากจะให้แบบไปปรับปรุงตรงนี้นิดนึงแต่รวมๆแล้วก็ดีค่ะเพราะว่า เป็นช่วงสถานการณ์ MV มินไม่รู้ว่าถ่ายก่อนหรือว่าช่วงที่เขาปลดล็อกเริ่มปลดล็อกโควิดแล้วอะไรเงี้ย ก็ใช้ส่วนมากจะใช้เป็น CG หมดเลยเนาะแล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายทำแบบไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็ดีค่ะรวมๆคือดี ก็มีแค่ติแค่เรื่องสภาน้องนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ ก็ เพลง ดีนะคะ แล้วก็ ที่มิ้นรู้มาก็คือที่ คุณไข่เลือกเพลงเนี่ยตอนแรกน่าจะไม่ได้ตั้งใจว่าจะเลือกเพลงนี้หรอกมั้งเพราะว่าเขาจะกลัวว่าคนอื่นจะแบบเฮ้ยเพลงเพนกวินน่ะเหมาะกับคุณไข่คนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งคุณไข่ดีมากเลยนะคะที่เป็นห่วงใยกับเพื่อนๆ member ทุกคนที่อยู่ใน เป็นของ Undergirl วันนี้อะค่ะก็คือดีมากๆคือ ชอบปลื้มปริ่มน้องคุณไข่มากเลยเนาะ ก็มิ้นมา react สั้นๆแค่นี้ค่ะเป็นซิงเกิลรองของ bnk48 นะคะก็ฝากน้องๆกันด้วยนะคะ ก็ก่อนที่จะไปนะคะถ้ามิ้นทำอะไรผิดพลาดไปประการใดนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้มินด้วยนะคะ ไปกด sub กันเยอะๆนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย